สวัสดีครับ วันนี้เราจิตอาสานะครับ มาดึงรถให้พี่อาร์ตบังไฟนะครับ รถติดลมติดไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี้ครับ รถติดลม รถติดลมนะครับ ดูนะครับรถแทรกแบบเมืองเลยนะครับ แทรกแบบเมืองเลยนะครับ ทีมงานเด็กน้อยทีมงานทำสีปูนนะครับ
ทีมงาน
พร้อมครับพร้อมครับ
ทีมงานอุดรเดี๋ยวให้พี่ขึ้นไปสตาร์ทเครื่องแล้วค่อยๆดึงแล้วก็เข็นข้างล่างเข็นกันสองคน
โอเคครับขึ้นไหมครับ
เข็นนะข้างหลัง
แท็กซี่ตรงไหนบังไฟเนี่ย โอ้บ่ได้เลย บ่ได้เลยแท็กซี่แท็กซี่ตรงไหนบังไฟเลย
รถมันแรงอยู่แล้ว
มึงรถเอ้ย รถติดรถติด